โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
มันไม่ยอมให้ลูกมันสงบ เพราะถ้าลูกมันสงบเรื่องราวต่างๆมันจะไม่มีคอนเทนต์มันจะไม่ได้เงินไง <laughs> หลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่องราว ตัวของอีแม่นอกไส้เนี่ยเป็นตัวออกมาท้าทายเลย เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพังเพราะ อีแม่นอกไส้ถ้าเกิดว่าอีนี่ไม่ออกไปจากโซเชียลหรือไม่ได้ออกไปจากวงจรของอีดำ ผมบอกเลยว่า ไม่สงบหรอก อีบานมันไม่ต้องการให้เรื่องเงียบไง มันก็ต้องการเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วมันก็ พร้อมที่จะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาอะครับ มันต้องการเป็นหนึ่งเดียวทุกคนจะมาใกล้ชิดกับลูกกูอะไรอย่างเงี้ย เขาแค่ต้องการจิตสำนึกใช่ครับแม่อมรเห็นมันออกมาแถได้เดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานครับ เดี๋ยวพี่ช่วยกดหัวใจคนละ3ดวงหน่อยได้ไหมครับขอหัวใจหน่อยได้ไหมครับกับช่วยกดไลค์ให้บูมหน่อยได้ไหมครับ ช่วงนี้มันปิดกั้นนะครับผม ขอหัวใจคนละ3ดวงก่อนได้ไหมครับ ช่วยกดหัวใจให้บูมหน่อยนะครับมันจะได้เปิดเดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานให้ดู แล้วผมจะบอกว่า พี่เมย์ฝากเรื่อง ขอบคุณ หัวใจนะครับพี่มนนี่พี่ติ๊กกี้พี่นงนุช ช่วยกดหัวใจให้บูมหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณหัวใจทุกดวงครับ ขับลันๆมาครับเพราะว่ามันจะได้เปิดการมองเห็นนะครับ พี่น้อยสวัสดีครับ พี่ละกาสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านขอบคุณทุกท่านครับแม่มะลิสวัสดีครับ ทีนี้ ประเด็นของพี่เมย์เนี่ยมันเป็นไปเป็นมายังไง คือเริ่มตั้งแต่เขาพา ให้ ปฐมกับจอร์จเนี่ยนะครับ ไปเที่ยวด้วยกัน ตั้งแต่นั้นมามันก็เลยเป็นประเด็น นะครับเป็นประเด็นก็ซึ่งแน่นอนผู้ใหญ่ใจดีก็ต้องสอบถามอยู่แล้วว่า เฮ้ยทำไมทางของดำไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันคือประเด็นมันมาตั้งแต่นู่นแล้วนะครับแต่ถามว่า อันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนาะผมก็ได้อธิบายเล่าไปทั้งหมดแล้วว่าไทม์ไลน์มันเป็นแบบนี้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 คือพี่เมย์เขาก็หวังดีกับมันจริงๆนะครับ แต่ตัวเองอะทีนี้พอ เพลี่ยงพล้ำมาเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมา พี่บอลสวัสดีครับพี่ฤทธิกาก้าสวัสดีครับพอเกิดประเด็นนี้ขึ้นมา พวกมัน ก็จะออกมา พูดประมาณนี้ว่า หนูผิดอะไร พี่ต้องการอะไรจากหนู หนูเป็นคนของหนูแบบนี้ การที่ว่าหนูเป็นคนของหนูแบบนี้เนี่ยคำคำนี้ มันเป็นการ ทำลายน้ำใจผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่าคนที่เขาหวังดีกับตัวเองหรือเปล่า หรือ เป็นเหตุผลที่เอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่า ก็หนูเป็นของหนูแบบนี้ แล้ว เธอไม่คิดเหรอว่า ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เขาเป็นแบบนั้นคืออะไรผู้ใหญ่ใจดีเป็นแบบนั้นคืออะไรคือ ปกตินะ ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็เป็นเหมือนเธอแหละ แต่ละคนก็มีหน้ามีตาทางสังคมมีเงินมีทองกันทั้งนั้น แต่เขายอมลดตัว เพื่อที่จะมา อุปถัมภ์ค้ำชูเธอ วันที่เธอได้ดี เธอกลับมาบอกว่าเธอเป็นของเธอแบบนี้ วันที่เธอได้ผลประโยชน์ไปเยอะแยะมากมายแล้วเธอก็บอกว่า เธอเป็นแบบนี้สิ่งที่มันเลวร้ายมากกว่านั้น คือเอาอีแม่นอกไส้ไปทำร้ายผู้ใหญ่ใจดี เอาอีบานอีคนที่มันไม่มีศาสนา อีคนที่เป็นอีแก่กะโหลกกะลาเป็นหมาจรจัดตัวหนึ่งที่ ไม่ได้มีอะไรดีเลย ด้วยซ้ำไป ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเท่ากับผู้ใหญ่ใจดีที่เขาซื้อของอีดำเลย เห็นไหมครับ แล้วทีนี้พอเกิดประเด็นปัญหาต่างๆมาเราจะจับจุดพวกนี้ง่ายๆเลยก็คืออีเนี้ยมันจะลากอีบานเข้ามาทำลายผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่าฝากให้คิด ก็เป็นแบบนี้ตลอดครับ ผมบอกแล้วว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายเพราะอีบานไม่ยอมจบ อีบานนี่เป็นตัวท้าทายครับ เป็นตัวท้าทาย คนนั้นคนนี้ ท้าทายผู้ร้อง ท้าทายระบบ ท้าทายผู้ใหญ่ใจดีเห็นไหมครับ ตอนนี้ออกมาท้าแล้ว ออกมาท้าพี่เมย์นะอีบานมึงมาฟังกูรู้ว่ามึงดูกูอยู่ นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ปัญหานี่แจ๊ะเธอมาฟังฉันนะ ปัญหาคืออีบานน่ะมันเอาไปบิด ปัญหาคืออีบานมันเอาไปบิด มันเป็นคนบอกใช่ไหมว่าพี่เมย์ เนี่ย บานเป็นคนพูดใช่ไหมว่าพี่เมย์น่ะช่วยเหลือแค่200,000ถูกไหม แล้วข้อมูลนี้บานได้มาจากใคร ก็ได้มาจากลูกเธอใช่ไหมเธอก็พูดอยู่ใช่ไหมอันนี้ฉันก็จำไม่ได้ฉัน นิทานทีนี้ เธอเป็นคนพูดเองใช่ไหมว่า ดำบอกเธอ ว่าพี่เมย์เนี่ยเขาช่วยเธอ เขาช่วยดำ แค่ประมาณ200,000เดี๋ยวกูจะตบหน้ามึงให้ไรเนี่ย พี่เมย์ฝากมาบอกว่า ใช่ช่วยกันเป็นชีวิตสวัสดี422ท่านนะครับพี่เมย์ฝากมาบอกว่า เขา อยากได้ยิน จากปากดำมากกว่าว่า ช่วยเหลือ พี่เมย์ช่วยเหลือ200,000จริงไหม คือพี่เมย์เขาไม่ให้ค่ามึงอ่ะ พี่เมย์เขาไม่ให้ค่ามึง มึงพูดว่า200,000เขาอยากได้ยินจากปาก อีดำบอกมึงใช่ไหมบานว่าพี่เมย์ช่วยเหลือมันแค่200,000ถูกไหม เนี่ยคำเนี้ย นะเขาต้องการถามว่าดำพูดจริงไหม ว่าพี่เมย์ช่วยแค่200,000อันนี้พี่เมย์ฝากมาบอกนะ พี่เมย์ฝากมาบอกนะ เขาขอท้าว่า อีดำกล้าพูดด้วยตัวเองไหม ต่อให้อีบานมาเล่นลิ้นมานู่นนี่นั่น มันก็ทำคอนเทนต์ของมัน แต่มันก็ทำให้สังคมเชื่อได้ว่า มันได้ข้อมูลมาจากลูกนอกไส้มันนั่นแหละครับ เห็นไหมครับ อีดำก็จะเป็นนางเอกสวยๆ แต่ข้อมูลมันจะป้อนให้อีบานเล่นหลังบ้าน <laughs> เขาฝากมาบอกว่า แน่จริงอ่ะ ให้อีดำพูดเองเลยสิ ว่าช่วยแค่200,000ตอนนี้อีบานก็เอาไปบิด กระเป๋าปงกระเป๋าปลอม นาฬิกาปลอม มึงดูไม่ออกเหรอของปลอมของก๊อป ฮะ ดูไม่ออกเลยเหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาพูดเรื่องเงิน พี่เมย์เขาฝากมาบอก อันนี้เดี๋ยวกูจะเปิดแค่น้ำจิ้มนะ กูจะเปิดแค่น้ำจิ้ม หลักฐานมีหมด มึงบอกว่าพี่เมย์ช่วยแค่200,000ใช่ไหม เดี๋ยวกูเปิดให้ดู นะ กูจะเปิดให้ดู บอกนะว่า ถ้าอีบานอยู่แบบนี้นะ อีนี่คือตัวสร้างเรื่องเลย อีบานมันจะไม่มันจะหาเรื่องไม่ให้สงบไงพี่เนี่ยคนอย่างมัน ผมบอกพวกคุณมาโดยตลอดนะ FC ของอีดำนะ อีบานไม่ได้รักลูกนอกไส้มันหรอก มันต้องการแค่คอนเทนต์ เห็นไหมเนี่ย ผู้ใหญ่ใจดีนะมันผลักออกไปหมดเลย อีบานเนี่ยไล่ออกไปหมด ที่คนไหนที่กระเป๋าหนัก มันไล่ไปหมดครับ <laughs> เห็นไหมล่ะ แล้วสุดท้ายอีดำเหลือใคร <laughs> ไม่เหลือใครแล้ว <laughs> มาดูนะอีบาน อ่ะกูเอาน้ำจิ้มก่อนนะสลิปที่ 103,000 ค่ะ สลิปที่ 103,000 103,000 นะ ต่อไป สลิปที่2ยอดแรกเที่ยง51 นาที 40,000 ค่ะ ต่อไปในเวลาเดียวกันในวันเดียวกัน โอนเข้าไปอีก 40,000 ค่ะ เที่ยง52